พร้อมนะพร้อมนะนี่นะนี่นะนิ้วนี้นะนิ้วนี้นะนิ้วนี้นะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมพร้อมนะสามสองหนึ่งกด อ่าเห็นไหมเห็นไหม ปุ่มเดียวเลย นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยปุ่มเดียว นี่แตกแตก แตก แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพี่เนี่ยอยากให้น้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ด้วยนะครับพี่จะมี stream ทุกๆหกโมงเย็นนะครับจะมีการแจกบัตร Free Fire ทุกวันนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าปุ่ม See First ทั้งบน Facebook YouTube แล้วก็ Twitch ด้วยนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับหวัดดีวัยรุ่นเมกาหวัดดีวัยรุ่นดูไบหวัดดีวัยรุ่น Free Fire ที่ทุกคนทุกท่านที่ชอบเล่นกันด้วยนะครับนะอือหวัดดีน้องๆด้วยนะครับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับหลายคนเนี่ยอะไรติดปากกู หลายคนนะครับก็ขอพีซกันเข้ามานะครับก็คือเป็นวิธีการทำมาโครท่าเต้นกันนะครับน้องๆกดครั้งเดียวนะครับก็เป็นท่าเต้นขึ้นมาเลยนะครับที่เขาได้เซตไว้นะครับท่านผู้ชมโดยหลักการก็คือนะครับง่ายๆนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องมีเจ้าตัวคีย์บอร์ดที่เป็นมาโครก่อนนะครับต้องมีคีย์บอร์ดมาโครก่อนนะครับก็คือคีย์บอร์ดมาโครหมายความว่าคีย์บอร์ดที่นะครับมีฟังก์ชันหรือว่า driver นะครับต้องให้ลงเป็นการปรับตั้งมาโครนะครับท่านผู้ชมเรามาทำความรู้จักมาโครกันก่อนเลยนะครับมาโครนะครับท่านผู้ชมเป็นการวางคำสั่งล่วงหน้าบนคีย์บอร์ดหรือว่าบนอุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นเมาส์จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือการวาง ice wall หนึ่งครั้งนะครับโดยปกติหรือว่าตามหลักแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเราต้องกดปุ่มถือ ice wall ก่อนนะครับแล้วก็นั่งนะฮะเป็นปุ่มที่สองนะครับแล้วก็วางวางก็คือการกดคลิกเมาส์นะครับก็จะมีสามคำสั่งแล้วถูกไหมท่านผู้ชมนั่นก็คือเอาเอาสามคำสั่งเนี่ยก็คือสามปุ่มเนี่ยมารวมไว้ในปุ่มเดียวก็คือผมจะเซตไว้ที่ปุ่ม V สมมตินะผมจะเซตการวาง ice wall หรือว่ามาโคร ice wall ไว้ที่ปุ่ม V นะครับผมก็จะต้องเอาเจ้าตัวปุ่มถือ ice wall ปุ่มนั่งแล้วก็ปุ่มกดวาง ice wall นะครับมารวมกันในปุ่ม V ปุ่มเดียวนะครับนั่นก็คือการวางคำสั่งมาโครโดยใช้คำสั่งคำสั่งเดียวก็คือตัว V นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมพยายามนึกภาพตามให้ออกนะครับก็เราสามารถไปประยุกต์ใช้ในมุมต่างๆได้อย่างเช่นการเต้นนะครับก็คือท่าเต้นบน Free Fire นะครับท่านผู้ชมหรือว่าการสับสไนบน Free Fire นะครับท่านผู้ชมอย่างเช่นเรายิงหนึ่งครั้งแล้วก็กด Q นะครับเพื่อสับปืนแล้วก็ยิงอีกหนึ่งครั้งแล้วกด Q เพื่อสับปืนอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเซตไปล่วงหน้าได้นะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะไม่พูดอะไรมากละกันเนาะขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องมีตัวเกม Free Fire ก่อนนะครับต้องมีโปรแกรมที่เล่นเกม Free Fire ก่อนอย่างเช่น BlueStacks นะครับอย่างที่สองก็คือ Driver นะครับที่เกี่ยวกับมาโครที่เราใช้นะครับก็คือใครใช้เจ้าตัวคีย์บอร์ดที่เป็น Nabu นะครับใครใช้เจ้าตัวคีย์บอร์ดที่เป็น Razer พวกนี้ก็ไปดาวน์โหลดมาได้นะครับก็เขียนว่ามาโคร แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นคีย์บอร์ดที่เราซื้อมา อย่างเช่น พี่ซื้อเจ้าตัวคีย์บอร์ด Razer Ultimate นะครับ ก็พี่ก็จะ search ไปว่า Razer Keyboard Ultimate นะครับ ก็เป็นตัวนั้นแหละแล้วก็ไปกดดาวน์โหลดมานะครับ พี่จะยกตัวอย่างให้ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวพี่จะลองเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะขั้นแรกนะครับท่านผู้ชม ใครที่ใช้คีย์บอร์ดตัวไหนจำชื่อรุ่นไว้นะครับท่านผู้ชมจำชื่อรุ่นมาจำชื่อรุ่นง่ายๆก็คือไปดูที่กล่องของเรานั่นเองนะครับไปดูที่กล่องมาของรุ่นพี่นะครับก็จะเป็นรุ่น Razer นั่นเองนะครับท่านผู้ชมพี่ก็จะพิมพ์ไปว่า Razer ก่อนนะฮะพิมพ์ชื่อรุ่นของตัวเองก่อนนะครับพิมพ์ชื่อชื่อแบรนด์อะชื่อแบรนด์ของคีย์บอร์ดที่ตัวเองใช้ก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะฮะแล้วก็เว้นวรรคปุ๊บแล้วก็เขียนว่า คีย์บอร์ดเว้นวรรคแล้วก็มาโครอ่าอย่างนี้นะ อ่าแล้วก็มาโครปุ๊บแล้วก็ เว้นวรรคแล้วก็เขียนว่าซอฟต์แวร์ enter ไปตรึมเห็นไหมมันจะขึ้นมานะครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะขึ้นมาแล้วเราก็ไปเลือกอะไรก็ได้สักอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่มันเกี่ยวกับของเราอ่ะไปกด search เอาดูนะครับของพี่ก็ Razer ใครที่ใช้ Razer เหมือนพี่ก็ประยุกต์ใช้ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้ว ก็จะบอกมารุ่นไหนรุ่นไหนบ้างที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ไปหาดาวน์โหลด driver เอานะฮะแล้วกดซอฟต์แวร์ก็ได้ท่านผู้ชมกดซอฟต์แวร์ขึ้นมาพวกนี้นะครับแล้วก็เลือกเอานะครับอ่าของพี่เนี่ยใช้เป็น Razer นะครับก็จะใช้เป็น Synapse นะครับ สองจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมก็กด Synapse สองจุดศูนย์ ไปแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตามปกติแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใครที่ใช้ Nubwo นะครับผมเชื่อว่าคนใช้ Nubwo เยอะนะครับก็เขียนไปว่า Nubwo macro Nubwo macro ก็ไปโหลดมานะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับท่านผู้ชมก็หลายคนที่ใช้เมาส์อยู่ก็อาจจะตั้งมาโครได้นะคือบางรุ่นก็ตั้งได้รุ่นที่แพงๆขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นราคา ห้าหกร้อยอย่างเงี้ยก็อาจจะตั้งได้ในของ Nubwo นะครับก็ไปที่ซอฟต์แวร์นะครับอันนี้ประยุกต์ใช้กันได้ใครที่ใช้คีย์บอร์ด Nubwo ก็ใช้กันได้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นรุ่นเริ่มต้น หลายคนอาจจะใช้คีย์บอร์ด Nubwo อยู่นะครับเห็นไหมเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีรุ่นให้เลือกนะครับว่าเราใช้รุ่นไหนอยู่ก็ดูของตัวเองให้ดีนะฮะแล้วก็ดูที่คีย์บอร์ดก็ได้ใครที่ใช้คีย์บอร์ดก็เลือกคีย์บอร์ดใครที่ใช้เมาส์ก็เลือกเมาส์นะครับท่านผู้ชม ปุ๊บเห็นไหมเราก็ดูเลยว่ารุ่นไหนอะไรยังไงแล้วก็เข้าไปกดดาวน์โหลดนะฮะกดเข้าไปปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะดาวน์โหลดขึ้นมาเลยนะครับด้านล่างซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมก็ติดตั้งตามปกตินะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับพี่จะยกตัวอย่างเป็นเจ้าตัว Razer เพราะพี่ใช้คีย์บอร์ด Razer นะครับท่านผู้ชมใครที่ใช้แบรนด์อื่นก็ไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันอย่างเช่น Logitech อย่างเช่นอ่า Corsair อย่างนี้ก็ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับก็ไปโหลด driver หรือว่าเข้าเว็บเขาก่อนแล้วก็โหลด driver คีย์บอร์ดลงมานะครับใครที่ใช้เมาส์มาโครหรือว่าคีย์บอร์ดมาโครก็โหลดมันลงมาซะนะฮะโอเคอันนี้พี่ก็จะดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะพี่ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะส่วนวิธีการต่อมานะครับท่านผู้ชมให้เรากลับมาที่เจ้าตัวเกม Free Fire นะครับท่านผู้ชมให้เราทำการเอาท่าเต้นนะครับที่เรามีอยู่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับท่านผู้ชมใส่เข้าไปในเกมนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ Collection ก่อนเลยนะฮะ ไปที่ Collection เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปที่ท่าทางนะครับท่าทางตรงนี้นะ แล้วก็เลือกท่าแรกก่อนนะครับท่านผู้ชมผมจะใช้แค่ท่าเดียวนะครับก็คือปุ่มเดียวนะครับผมก็จะเลือกท่าแรกก่อนนะครับท่าบูย่านะฮะก็เลือกดูว่าเราจะเอาอันไหนนะครับท่านผู้ชมสมมติว่าผมจะใช้ท่าตีลังกานะครับเห็นไหมท่าตีลังกาปุ๊บกดเลือกท่าตีลังกาก่อนแล้วกดสวมใส่ เห็นไหมเราได้หนึ่งท่าแล้วโอเคนะอันนี้พี่จะสอนแค่ท่าเดียวก่อนนะ แล้วก็กดกากบาทออกไปจากนั้นนะครับไปที่โหมดฟรีสไตล์ก่อนเลยนะเป็นการซ้อมโหมดฟรีสไตล์ก่อนนะโอเคนะครับท่านผู้ชมวิธีการต่อมาคือปรับตั้งบนเจ้าตัว BlueStacks ก่อนนะครับท่านผู้ชมเราก็ทำการกด เอฟ สิบเอ็ด ออกมาก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วมองไปที่มุมขวามือนะครับท่านผู้ชมจะเห็นคำว่าการควบคุมเกมนะฮะกดติ๊กออกมานะครับแล้วก็กดเปิด Advanced Editor นะฮะท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าพี่ตั้งปุ่มแบบนี้ไว้หมดเลยนะครับปุ่มรีเมาส์ของพี่นะครับจะเป็นปุ่ม Control แนะนำว่าใครที่ทำหรือว่าใช้ปุ่มอื่นอยู่ให้ปรับตั้งแบบพี่ได้เลยนะครับปุ่มรีเมาส์นะครับหรือว่ากดปุ่มกดเปิดเมาส์นะครับก็คือปุ่ม Control ก็ปรับแบบพี่ไว้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะส่วนที่สองต่อมานะครับจะเห็นอีโมจินะครับหรือว่าท่าเต้นของเรานะครับจะอยู่มุมซ้ายมือบนนะครับเป็นรูปยิ้มอย่างนี้นะให้เราทำการนะครับคลิกเมาส์ไปหนึ่งทีนะครับท่านผู้ชมปรับตั้งก่อนนะคลิกเมาส์ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลือกแบบพี่เลยนะครับเลือกแบบพี่เลยนะปรับตั้งไปที่เลขหกนะครับท่านผู้ชม อ่าเป็นนำหกนะเป็นนำหกหรือว่าเลขหกนะครับเลขหกบนคีย์บอร์ดตรงนี้นะตรงนี้นะ ปุ่มนี้นะครับ นี่ไหมเห็นนิ้วพี่ไหม ปุ่มนี้นะไม่ใช่แถบด้านบนตรงนี้นะ ปุ่มตรงนี้เลขหกปรับไปก่อนทำตามพี่ได้เลยนะครับทำให้เหมือนพี่ก่อนแล้วก็จะประยุกต์ใช้ได้นะครับถ้าใครจะไปปรับตั้งอย่างอื่นให้ทำเหมือนพี่ก่อนนะครับปรับเลขหกเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมกดคำว่าบันทึกนะครับท่านผู้ชม กดคำว่าบันทึกก่อนนะ แล้วกดกากบาทออกไป นะครับ แล้วก็กด มาที่เจ้าตัวโปรแกรมคีย์บอร์ดของเรานะครับพี่จะไปที่คีย์บอร์ดของพี่นะก็คือ Razer Synapse นะครับท่านผู้ชมกดดับเบิลคลิกขึ้นมาใครที่ใช้ Razer เหมือนกันนะครับทำตามพี่ได้เลยใครที่ใช้ยี่ห้ออื่นก็ประยุกต์เอานะครับอย่างเช่นนับวูก็ประยุกต์เอาก็ดูคลิปนี้แล้วก็ไปประยุกต์เอาจำไว้นะต้องประยุกต์นะครับพี่บอกตายตัวไม่ได้นะครับว่าต้องทำอะไรบ้างให้เราทำการมาที่เจ้าตัวโปรแกรมตั้งมาโครหรือว่าคีย์บอร์ดของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมให้ไปเลือกที่คำว่ามาโครนะครับท่านผู้ชมใครที่ใช้แบบพี่อยู่ Razer ทำแบบพี่ได้เลยนะครับก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะจากนั้นนะครับให้ทำการกดปุ่มบวกนะครับตรงนี้นะครับปุ่มบวกขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับกดขึ้นมาตื้ม แล้วก็ตั้งชื่อนะครับตรง macro name นะตรงนี้นะ macro name นะตรงนี้ พี่จะตั้งคำว่า dance นะ D A N C E นะครับแล้วก็ตั้งตรงนี้นะครับเป็น default delay นะครับตรงนี้นะครับเป็นตามพี่ไปเลยนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ วินาทีนะครับท่านผู้ชมนะส่วนต่อมานะครับให้เราทำการเปิดฟังก์ชันมาโครก่อนนะครับคือคีย์บอร์ดของเราเนี่ยก็คือต้องกดเปิดฟังก์ชันมาโครฟังก์ชันมาโครหมายถึงว่าเราต้องเปิดโหมดนะแนะนำนะมันจะมีโหมดปกติที่เราใช้พิมพ์ทั่วไปกับโหมดมาโครนะครับเราต้องเปิดก่อนนะใครที่ใช้คีย์บอร์ด Razer อยู่ทำตามพี่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมมาที่คีย์บอร์ดนะตรงนี้นะเราไปทำการกดบวกขึ้นมาใหม่นะครับโปรไฟล์สองนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ตั้งชื่อใหม่นะฮะท่านผู้ชมอย่างเช่นตั้งชื่อว่าตั้งชื่อว่ามาโครละกันเนาะ ฟรีไฟ อ่าตั้งไว้นะอย่างนี้นะแล้วก็ดูตรง shortcut ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมว่ามันตั้งไว้ shortcut ไหนนะฮะ เห็นไหมมันจะมีตรงคำว่าปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ เอฟ เอ็น สาม ตอนนี้ของพี่ตั้งไว้ที่ เอฟ เอ็น สาม นะท่านผู้ชมพี่ก็คือต้องกดเจ้าตัวปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับบนคีย์บอร์ดตัวเองนะพี่ต้องกดปุ่ม เอฟ เอ็น บนคีย์บอร์ดตัวเองนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าอาจจะไม่เห็นนะพี่ต้องกด เอฟ เอ็น ค้างไว้นะครับแล้วก็กดเลขสามบนคีย์บอร์ดนะครับท่านผู้ชมกดพร้อมกันนะมันจะเปลี่ยนโหมดนะครับท่านผู้ชมเนาะไอ้ตรงนี้สำคัญนะคนดู ต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะเปลี่ยนเป็นโหมดมาโครก่อนนะถึงจะใช้งานได้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะอย่าลืมคงไม่งงกันนะคือถ้าถ้างงนี่กลับไปดูคลิปใหม่นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับท่านผู้ชมวิธีการต่อมานะครับก็ให้เราทำการนะครับมาที่เจ้าตัว BlueStacks แล้วก็มาที่ขวามือเหมือนเดิมนะให้เราทำการกดปุ่มโหมด Advanced Editor ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะ จึงขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชม แล้วเราก็กะระยะดูนะครับว่าท่าเต้นของเราเนี่ยอยู่ส่วนไหนของหน้าจอนะครับท่านผู้ชมก็คือท่าเต้นแรกของเราอ่ะอยู่ตรงส่วนไหนของหน้าจอเราก็กะระยะเอานะกะระยะก่อนนะตอนแรกนะให้เราทำการคลิกสมมติว่าพี่กะระยะไว้ประมาณตรงนี้นะครับคลิกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งเลขสักเลขหนึ่งนะครับพี่จะตั้งไว้เป็นเลขเก้านะ เก้านี้นะครับท่านผู้ชมเก้าตรงปุ่มนี้นะปุ่ม numpad นะไม่ใช่ปุ่มด้านบนนะปุ่ม numpad นะตรงนี้ตรงนี้ อ่าพี่จะปรับไว้นะครับท่านผู้ชม เลขเก้าโอเค แล้วก็กดบันทึก แล้วก็กดกากบาทแล้วเราลองกดท่าทางขึ้นมาดูเห็นไหมมันจะอยู่ประมาณตรงนี้โอเคมันจะอยู่ตรงส่วนใกล้ๆคอนะครับหรือว่าตรงแก้มนะครับให้เราทำการปรับใหม่อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็มาที่มุมขวามือนะครับกดเปิด Advanced Edit นะครับแล้วก็ลากมันเข้ามานะครับใกล้ๆนะแล้วก็กดบันทึกนะครับ อ่าโอเคทีนี้มันตรงแล้วถูกไหมท่านผู้ชมมันเริ่มตรงแล้วให้เราทำการกดกากบาทออกไป นะ เราก็จะได้สองปุ่มแล้วก็คือปุ่ม อ่าเลขหกนะครับ สำหรับ การกดเปิดแล้วก็ปุ่มเลขเก้าสำหรับการ กดกระโดดนะครับอันนี้ก็ได้หนึ่งขั้นตอนแล้วท่านผู้ชมส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมให้เราทำการมาที่คีย์บอร์ดเหมือนเดิมตรงนี้เลยนะครับ เปิด Advanced Editor ตรงปุ่ม Remote ท่านผู้ชมต้องปรับเป็น Control แบบพี่นะ ถ้าอยากให้ได้เลยต้องปรับเป็น Control แบบพี่เห็นไหมตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยปรับจาก เอฟ หนึ่ง ใครที่ใช้ เอฟ หนึ่ง อยู่ให้ปรับเป็น Control ใครที่ใช้ตัวอื่นอยู่ให้ปรับเป็น Control นะครับท่านผู้ชม แล้วก็อย่าแล้วก็ระวังอย่าให้ปุ่มมันทับกันนะครับกับปุ่มอื่นนะครับท่านผู้ชมกดกากบาทออกไปได้เลย ส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมวิธีการต่อมานะฮะเราก็จะมาที่เจ้าตัวโปรแกรมคีย์บอร์ดมาโครของเรานะครับท่านผู้ชมนะ ตรง dance ตรงนี้จำได้ไหมว่าเราค้างหน้ามาโครไว้อยู่นะฮะขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมให้เราทำการกดคำว่า record ก่อนนะฮะ record นะ เมื่อทำการกด record แล้ว ทีนี้มาโครของเรามันจะเริ่มบันทึกปุ่มแล้วถูกต้องไหมมันจะเริ่มบันทึกปุ่มนะตอนนี้เราก็ทำการนะครับกดปุ่ม Control ก่อนก็คือกดปุ่ม remouse ก่อนอย่างแรก remouse ให้เมาส์มันขึ้นมาก่อนนะครับท่านผู้ชม remouse ให้เมาส์มันขึ้นก่อนนะนั่นก็คือคำสั่งที่ หนึ่ง กด Control เห็นไหมเราได้ หนึ่ง ปุ่มแล้ว ปุ่มที่ สอง ก็คือเลือกนะครับอีโมจิอีโมจิก็คือไปกดปุ่มเพื่อที่จะเลือกท่าทางของเรานั่นแหละท่านผู้ชม ของเราปรับตั้งไว้ที่ปุ่ม หก นะท่านผู้ชมเลข หก นะเราก็เลือกที่เลข หก เราจะเลือกที่เลข หก อ่านำหกแล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมเราจะทำการเลือกนะครับท่าเต้นนะครับท่านผู้ชมท่าเต้นนะท่าเต้นเราปรับปรับไว้ที่เมื่อกี้นี้ปุ่ม เก้า ถูกไหม numpad เก้า เราก็จะเลือก เก้า ปึ๊บจากนั้นนะครับสำคัญอีกหนึ่งครั้งนะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เราต้องกดปุ่ม reset mouse อีกรอบหนึ่งก็คือปุ่ม control นะครับปึ้งรวมทั้งหมดเป็นกี่คำสั่ง สี่คำสั่งนะครับ reset mouse หนึ่ง ก็คือ control ปุ่มที่สองนะครับก็คือเลือก emoji นะครับก็คือเลข หก ปุ่มที่สามนะครับก็คือเลือกท่าเต้นนะครับก็คือปุ่ม เก้า ปุ่มที่ สี่ ก็คือ remouse นะครับหรือว่าคำสั่งที่ สี่ ก็คือ remouse นั่นเองนะสี่คำสั่งในครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราทำการกดเสร็จสิ้นแล้วท่านผู้ชม อย่าเพิ่งกดอะไรนะ ให้เลื่อนเมาส์นะครับมาที่ stop เห็นไหมมันจะ record เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ปุ่มมาโครภายในเสี้ยววินาทีก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินะครับ ถ้ากดแล้วมันไม่ติดให้มันมาปรับใหม่นะครับ ปรับแบบพี่ใหม่นะท่านผู้ชม แล้วก็มาที่ตรงคีย์บอร์ดของเรานะครับท่านผู้ชม ไปเลือกโปรไฟล์นะครับ select profile เราก่อนนะครับ เราตั้งไว้อะไร พี่ตั้งไว้เป็น Free Fire ธรรมดานะ พี่ก็จะเลือกไปที่ Free Fire ของพี่นะปึ๊บ เห็นไหม select Free Fire ก็คือ select profile ที่เราสร้างไว้นั่นแหละก็คือโหมดที่ใช้มาโครในเกมของ Free Fire นั่นแหละท่านผู้ชมนะ มันจะมี สอง โหมดโดยปกติก็คือโหมดธรรมดา ก็คือกดพิมพ์ทั่วไปนี่แหละเล่นเฟซเล่นอะไรกับโหมดที่เอาไปเล่นเกมก็คือมาโครนั่นเองนะท่านผู้ชม เมื่อเราทำการกดเลือกโหมดเสร็จแล้วหรือว่า select profile เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเลือกปุ่มที่จะวางมาโครนะครับ ก็คือกดปุ่มเดียวแล้ว สี่คำสั่งนี้มันทำงานเลยนะครับท่านผู้ชม พี่ก็จะเลือกไว้ที่ปุ่มหนึ่งนะ ใครจะเลือกปุ่มไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เอาที่ถนัดแต่พี่จะแนะนำนะครับให้ทำตามพี่ก่อน พี่จะเลือกไว้ที่ปุ่มหนึ่งปึ๊กพอพี่ แล้วพี่ก็จะเลือกปุ่มหนึ่งนะเลขหนึ่งด้านบนนะ ดูใหม่นะ เลขหนึ่งด้านบนนะท่านผู้ชมเลือกไปที่ปุ่มหนึ่งนะ ตรงนี้นะเลขหนึ่งด้านบนใกล้ๆเปลี่ยนภาษากดคลิกเข้าไป เราจะเปลี่ยนจากตรง default ด้านบนเนี่ยท่านผู้ชมเป็นมาโครของเรานะ เลือกมาโครนะ แล้วก็เลือกนะครับ ตรงนี้เห็นไหม assign นะ assign macro นะ เลือกตรงนี้นะ assign macro บรรทัดแรกนะครับ เลือกเป็นปุ่มมาโครที่เราตั้งไว้ เห็นไหมเราตั้งชื่อไว้ว่า dance ก็คือเอาไว้เต้นอย่างเดียวนะฮะท่านผู้ชม ก็คือเอาไว้เต้นอย่างเดียวนะท่านผู้ชม พี่ก็จะเลือกเป็น dance ไว้นะ ปึ้ง แล้วก็กด save ได้เลย เห็นไหม save เป็นที่เรียบร้อยแล้วปุ่มเลขหนึ่งนะ นี่คือเสร็จสิ้นการตั้งมาโครแล้ว หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมวิธีการต่อมาก็สำคัญเช่นกันนะครับ ถ้าเราไม่กดเปิดโหมดเนี่ยไม่มีทางใช้งานได้นะครับ เราต้องทำการกดเปิดโหมดมาโครก่อนนะท่านผู้ชมของพี่เนี่ยเปิดโหมดมาโครก็คือเจ้าตรงนี้นะครับ select shortcut นะพี่ตั้งไว้นะ select shortcut นะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมพี่ตั้งไว้เป็น เอฟ เอ็น สอง ถูกไหมพี่ก็ต้องกดปุ่ม เอฟ เอ็น บนคีย์บอร์ดนะครับกดปุ่ม เอฟ เอ็น ตึ๊บพร้อมกับเลขสองบนคีย์บอร์ดนะ เอฟ เอ็น เนี่ยเห็นไหมกดค้างพร้อมกันปึ้งมันก็จะเปลี่ยนโหมดทันทีเลยนะครับท่านผู้ชม มันก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นการใช้มาโครนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่กดปุ๊บไม่มีทางใช้งานได้นะครับ ต้องเปลี่ยนจากโหมดธรรมดาที่เราใช้บนคีย์บอร์ดหรือว่าใช้งานทั่วไปเป็นโหมดมาโครก่อนนะครับท่านผู้ชม พี่ก็จะกดเปลี่ยนโหมดนะท่านผู้ชม พี่จะกด เอฟ เอ็น สอง ไปเลย ปึ้ง มันก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมปุ๊บเราก็ลองใช้งานจริงกันดูนะครับเดี๋ยวพี่จะไปที่โซนฟรีสไตล์นะไปลองดู ทีนี้จำได้ไหมว่าเราตั้งไว้ที่ปุ่มหนึ่งนะครับที่พี่สอนว่าให้ตั้งตามพี่ก็คือปุ่มหนึ่งก็คือกดมาโครตัวเดียวแล้วสี่คำสั่งนั้นมันทำงานนะครับท่านผู้ชม ก็พี่ตั้งไว้ที่ปุ่มหนึ่งนะใครที่ไม่ได้ตั้งแบบพี่นะ ก็ไปกดปุ่มที่ตัวเองตั้งทิ้งไว้นะครับ พี่ก็จะกดไปที่ปุ่มหนึ่งปุ่มเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ ลองดูนะ เดี๋ยวลองดู เห็นไหมปุ่มหนึ่งปุ่มเดียวพี่กดปุ่มหนึ่งปุ่มเดียวบนคีย์บอร์ดนะครับคอยดูนะคอยดูดีๆนะคอยดูดีๆนะคนดู พร้อมนะพร้อมนะนี่นะนี่นะนิ้วนี้นะนิ้วนี้นะนิ้วนี้นะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมพร้อมนะสามสองหนึ่งกด อ่าเห็นไหมเห็นไหมปุ่มเดียวเลย นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยปุ่มเดียว จบ นะสามารถไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้อย่างเช่น การวาง ice wall นะครับการทำนู่นทำนี่นะครับการท่าเต้นการเปิดกระโปรงกระเป๋าอะไรก็ทำกันได้หมดนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับท่านผู้ชมเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับใครที่ใช้คีย์บอร์ดนะครับที่เป็นนะครับ Razer Nubwo Logitech นะครับตัวที่แพงๆหน่อยนะราคาหลักพันขึ้นนะครับหรือว่าราคาแปดร้อยอย่างเช่น Nubwo เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับท่านผู้ชมคือนำไปใช้ได้เลยนะครับก็มีอะไรจะเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเต้นยิงเต้นยิงกับใครก็ได้เต้นแรงเต้นกายไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะถ้าหากชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะสำหรับรอบหน้าเราจะมาทำอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BIGCOKE ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอาจุกรูบอยไปแล้วนะ